เทวดาเจ้าข้าถ้าจะอ่อนละวันเราสองคนผจญเผชิญอะไรจะไม่
มากันแล้วเหรอ แม่พวกอยากเป็นคุณนายตำรวจ
โอ้ยแก ทักคำแรกก็ตรงเลยอะ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
ตรงอะแหละ บางทียายมัดหมี่อาจจะเล่าเรื่องของเราให้ฟังเราก็ได้
ห้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดหก
นี่ยายมัดหมี่ ไหนเธอบอกว่าจะพาฉันมาหาคนที่จะช่วยจัดการอิชิโร่ไง ฉันไม่ได้ต้องการจะมาเสียเวลาเพื่อมาขอหวยหรอกนะ
ใช่ หยุดปากเสียสักทีได้ไหมคุณสี่อ้าวเทพธิดาท่านไม่ได้ใบ้หวย นี่คุณลองหยิบแบงค์ในกระเป๋าคุณขึ้นมาดูแล้วคุณก็จะรู้ว่าเทพธิดาช่วยเราได้แน่ๆ เป็นไง
เป็นไง ห้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดหก แม่เจ้า โคตรละแม่นเลยอะ
เทพธิดา สวัสดีค่ะ เทพธิดาคะคือที่ฉันมาหาเทพธิดาวันนี้คือ
หยุด ไม่ต้องพูดมากรำคาญ เรื่องการงานของเราที่ติดขัดอยู่แล้วอยากให้มันราบรื่นแล้วก็ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องยกเครื่องทำศัลยกรรมใหม่ทั้งหมด และทุกอย่างจะราบรื่นไม่มีสะดุด
ศัลยกรรม
อะไร พวกเราไม่รู้หรอกเหรอว่าความงามเป็นประตูสู่ความสำเร็จ คงจะไม่เคยเห็นสภาพของแม่นี่ ก่อนที่จะยกเครื่องใหม่จนสุดจี๊ดอย่างนี้สิ
มีด้วยเหรอคะ
นี่ไง
อุ้ย ตูนที่ไหนเนี่ย ยังกับคนละคนเลยอะ นรกกับสวรรค์ชัดๆ
นี่แต่ว่าพูดอะไรเนี่ย เทพธิดาคะ ไหนเทพธิดาบอกว่าจะลบรูปเก่าหน้าเก่าของมันมีทิ้งยังไงล่ะคะ
ต้องพูดมาก ทำตามที่ฉันบอก แล้วทุกอย่างจะราบรื่นฉลุย
ทำเพิ่มก็ได้ค่ะถ้าเทพธิดาบอกถ้าทำแล้วจะทำให้มันมีจี๊ดถึงใจมากขึ้นกว่าเดิมมันมียอมเจ็บตัวค่ะ
แล้วเรื่องของฉันล่ะคะ เห็นยายมัดหมี่บอกว่าคุณสามารถช่วยฉันกำจัดเสี้ยนหนามหัวใจได้ มัดหมี่มัดหมี่อะไร เทพธิดาทำอะไรอะ
นั่นสิ
เทพธิดากำลังใช้ตาทิพย์ช่วยพวกเราอยู่ไง
ฮะ ตาทิพย์
ใช่คืออย่างนี้นะ ตอนที่เทพธิดาเด็กๆอ่ะ ท่านเคยถูกฟ้าผ่า จนหัวใจหยุดเต้นเลย ใครๆนะก็นึกว่าท่านตายไปแล้ว แต่จู่ๆโอ้ท่านก็ฟื้นขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นท่านก็เริ่มมองเห็นอดีตแล้วหลังจากนั้นนะ ท่านก็มองเห็นอนาคต แล้วก็สิ่งลี้ลับที่คนธรรมดามองไม่เห็น
อย่านะชิโร่ เจ้าทำลายแก้ววิเศษนั้นไม่ได้นะชิโร่
เราขอโทษนะอุ้มสม แต่เจ้าเป็นเพื่อนรักคนเดียวของเรา เราจะยอมให้เจ้าถูกทำร้ายไม่ได้
นางผู้หญิงคนนั้นมัน มัน มัน มัน
รีบทำลายแก้ววิเศษซะรัศมิชโลธรข้านับถึงสามถ้าเจ้ายังไม่ทำลายมันเจ้าได้เห็นข้าปิดชีพเพื่อนเจ้าแน่ๆ
อย่านะชิโร่ เจ้าจะปล่อยให้พวกอสูรชนะเทวดาไม่ได้นะไม่งั้น พบสวรรค์แล้วก็มนุษย์จะต้องเดือดร้อนนะชิโร่
หนึ่ง สอง สาม หมดเวลาแล้วรัศมิชโลธร เจ้าเป็นฝ่ายขอให้ข้าปลิดชีพเพื่อนเจ้าต่อหน้าต่อตาเจ้าเอง ดี มันจะเป็นตราบาปที่เกาะกินเจ้าจนชั่วกับชั่วกัน
อย่านะ ท่านพ่อ ลูกขอใช้พรข้อที่สองปกป้องคุ้มครองอุ้มสมให้แคล้วคลาดจากพวกอสูร แสบตา แสบตาเหลือเกิน อุ้มสม เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
เราไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ เจ้าใช้พรข้อที่สองมาช่วยเราทำไมอะชิโล
เราไม่มีทางเลือก มันถึงคราวจำเป็นที่ต้องใช้
แต่เจ้าก็ไม่ควรใช้อยู่ดีอะเจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าเจ้าเหลือพรแค่สองข้อนะชิโล
ความรักเอ่ยถ้าเกิดมาที่ใคร
ไม่เห็นเป็นไรเลย
จะพาหัวใจให้
ใช้ไปหนึ่ง แต่ก็ยังเหลือตั้งหนึ่ง
ไกลแสนไกลใจจะบินข้ามมา
เหลือพรเพียงข้อเดียว
ข้ามฟ้าเพื่อหาคนสำคัญ
โอกาสที่จะได้ กลับดาวดึงก็ ยิ่งน้อยลงสิชิโล
ความรักเอ่ยลองเกิดมาที่ใจ
แต่จะให้เรากลับดาวดึง
จะทำให้ใจเปี่ยม
โดยที่ไม่มีเจ้าเราทำไม่ได้หรอกนะอุ้มสม
คนสองคนแม้ต่างกันร้อยพัน กำแพงเหล่านั้นจะพังทลาย
ต่อจากนี้ไป เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ
แล้ววันหนึ่งใจฉัน
พรของเรา
วันไหว
เมื่อเอ่ยปากขอให้คุ้มครองใคร
เหมือนรักบังเกิดมา
คนคนนั้นก็จะแคล้วคลาดจากอสูร เหมือนมีแก้วสัตพิษรัตนะคุ้มครองอยู่
ทำไมเป็น ถามฟ้าจะได้ไหม
พวกมันจะใช้เจ้าเป็นเครื่องมือต่อรองกับเราไม่ได้อีก
เราคู่กัน เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่เรารักกันได้ไง
แต่ว่า
ไม่มีแต่
ใครก็รับไม่ทันฉันกับเธอคนนี้
เราสัญญานะ ว่าเราจะต้องพาเจ้ากลับดาวดึงส์ให้ได้
ได้มาคู่กันก็คงวุ่นวายเทวดาเจ้า
นางฟ้านางสวรรค์ คุณป้า นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย
อะไรไม่ไหมวะ โอ๊ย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 ไฟไม่ตูดโอ๊ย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  โอ๊ยไอ้ไอ้ถูกเผา นายท่านช่วยข้าด้วยไฟไม่ตูดโอ๊ย โอ้ยแสบ
และสมิชโลธร เจ้ามันทั้งแสบทั้งปลิ้นปล้อนกันล่อนเกินนางฟ้า อย่าคิดนะว่าข้าจะเลิกราวีเจ้า ข้าจะต้องจับตัวเจ้ามาเป็นเมียของข้าให้ได้คอยดู เฮ้ย งานเข้าละ
เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่
แต่แซม
โอ้ยโอ้ยแม่แม่โอ้ยโอ้
นี่เลยมานี่มานี่นี่นี่
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่โอ้ย
นี่นี่ นี่นี่
นี่